จังหวัดกำแพงเพชร ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีนี้ชมขบวนแห่รถกล้วยไข่ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ การประกวดกล้วยไข่ดิบ กล้วยไข่สุก พิธีกวนกระยาสารทกระทะหลวง และกระทะลูกหลวง การประกวดกล้วยไข่ จี ไอ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอไทย ร่วมชมการเดินแบบผ้าไทย ผ้าไทยใส่สนุก
อย่าไปข้อบ่อย ร้านห้า
อะไรคะ คือต้องบอกด้วยค่ะ ถ้าตอบนะคะ วัดเด็ดนะคะ
กล้วยไข่ดิบ กล้วยไข่สุก พิธีกวนกระยาสารทกระทะหลวง และกระทะลูกหลวง การประกวดกล้วยไข่ จี ไอ ประกวดธิดากล้วยไข่ และหนูน้อยกล้วยไข่ ร่วมชมการเดินแบบ
ในอำเภอบึงสามัคคีนะคะ บางท่านที่ดิฉันอาจจะไม่ได้ทักเมื่อกี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยรางวัลที่ได้รับมานะคะสำหรับในส่วนของข้าวตอกอัดอบควันเทียนส่วนตรงข้ามตรงนู้นนะคะก็จะเป็นจุดที่น้องมากันในวันนี้เนี่ยนะคะก็มาโชว์ตัวนะคะโดย น้องๆที่มาแต่งตัวสวยๆมาในวันนี้นะคะก็จะได้ให้เห็นเป็นตัวอย่างสำหรับน้องๆหนูๆแชมป์การกวนกระยาสารทประเภทลีลานะคะทราบมาว่ามาจากบึงสามัคคีนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะท่านนายอำเภอบอกว่าใช่ใช่ใช่ท่านนายอำเภอของการแถลงข่าวในตอนนี้หามุมถ่ายภาพสวยๆกันไว้ได้เลยบันทึกไว้เพื่อเราจะได้เอาไป ในบูธของพัฒนาชุมชนของวัฒนธรรม
มิมีคลาย สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ พวกเรากลุ่มสตรี
ยังจำได้ ไหม เตรียมส่วนผสม มา ข้าวเมา ถั่วนา กระทะและตั้ง เตา ไม้ไผ่
ในเรื่องของการประกวดขบวนแห่กล้วยไข่ นะครับ อย่างที่เราชมตัวอย่างไปก็คือเมื่อกี้นี้เป็นของตัว การแสดงของอำเภอที่ชนะเลิศการประกวดเมื่อปีที่แล้วคืออำเภอบึงสามัคคี ปีนี้ก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ไม่แพ้ปีที่แล้วแล้วก็จะจัดให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องรอชมกันนะคะในส่วนของไฮไลท์ของพิธีเปิดงานนะคะค่ะซึ่งก็มีคอนเซปต์นะคะที่อยากจะให้ทุกท่านได้ชมความหลากหลายงานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนั่นเองนะคะค่ะนอกจากนั้นนะคะภายในงานเราก็จะเห็นสินค้าต่างๆอย่างวันนี้ที่ได้นำมาโชว์ให้ได้เห็นนะคะค่ะจะเรียนถามท่านว่านะคะจะมีสินค้าต่างๆอะไรบ้างที่
เกษตรจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานเนี่ยจะได้นำเสนอก็คือว่าจะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ จากผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป นะครับโอท็อปชวนชิมของพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มสินค้ามาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนมปชต่างจังหวัดนะครับตลาดนัดคนไทยยิ้มได้จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชรตลาดย้อนยุคนครชุม ตลาดถนนคนเดินคนกำแพงเพชร ตลาดย้อนรอยชากังลาว แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากเรือนจำกลางจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ทุกท่านได้ทราบว่าพิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์โบราณตั้งแต่อยู่สมัยคุณยายทวดส่งต่อคุณตาคุณยายนะฮะคุณตาไม้คุณยายเจียมได้ทำพิมพ์นี้ขึ้นมาพิมพ์นี้เหลือสิบสี่ชิ้นเท่านั้นนะฮะในตระกูลเราและในจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห